สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้นางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ซุปบักเขือว่าซ่าพี่น้องจ๋าซุปบักเขือแซ่บๆผักก็หาได้รอบบ้านนี่แหละพี่น้องบ่ว่าสิเป็นข่าอ่อนเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ดอกแค อ่าใบโหระพาแต่ว่า ผักสลัดแก้วที่ซื้อมาเนาะพี่น้องจ๋ามามามากินนำกันแซ่บๆพี่น้อง อากาศก็แฮงร้อนๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆแซ่บๆกับข้าวบ้านเฮาเนาะค่ะ มาเด้อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะมากินซุปบักเขือแซ่บๆกับยายนางเด้อพี่น้อง อ่าปลาคอก็บ่มีก็เลยซุปใส่ปลาทูเนาะค่ะพี่น้องก็แซ่บคือเก่าน่ะพี่น้องจ๋า อืม ซุปเองแซ่บเองพี่น้อง คุยบักอย่างคักพี่น้องจานบักใหญ่เนาะเต็มจานจูนพูน อืม กินผักที่มักก่อนเนาะจ้ะ อืม แซ่บหลายเนื้อว่าหิวข้าวก็บ่ฮู้พี่น้อง อืม แซ่บคักพี่น้องกับ กำลังหากับข้าวยากๆนี่เนาะบ้านเฮาหน้าแล้ง กับซุปบักเขือนี่ประทังชีวิตพี่น้อง แซ่บคักหลายพี่น้องจ๋า กินบ่เว้าบ่ปากพี่น้องแซ่บหลาย ซุปมะเขือก็แซ่บนัวกำลังพอดีกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ยายนางก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะแซ่บก็แซ่บฮ้อนก็ฮ้อนก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแหน่เด้อจ้าโชคดีมีชัยสุขสุขคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ